ข้อหกชุดที่หนึ่งนะครับกำโจทย์ถามว่ากำหนดให้สองยกกำลัง x เท่ากับสี่ส่วนห้า สองยกกำลัง y เท่ากับห้าส่วนหก สองยกกำลัง z เท่ากับเก้าส่วนสิบ แล้ว x บวก สอง y บวก z เท่ากับเท่าไหร่ กอไก่หนึ่งขอไข่ศูนย์ คอควายลบหนึ่ง งองูลบสองนะครับ อ่าโจทย์ข้อนี้ก็เห็นเต็มๆเลยว่าอยู่ในเรื่องอะไรครับ เรื่องเลขยกกำลังนั่นเอง อืมเรื่องเลขยกกำลังก็มีสูตรมากมายนะครับเดี๋ยวพี่จะสรุปให้ทีหลัง อ่าข้อนี้ทำยังไงดี โจทย์ถาม x บวก สอง y บวก z น้องๆคิดว่าเราจะเอา x กับ y แบบกับ z เนี่ยมารวมกันเนี่ยทำยังไงดี อ่าพี่ก็จะเฉลยแล้วนะครับ ก็ สองกำลัง x เท่ากับ สี่ส่วนห้าใช่ไหม สมมุติว่าถ้าเราเอามาคูณกับสองกำลัง y ล่ะ เอามาคูณกัน จะกลายเป็นอะไรถ้าสมมติว่าสองกำลัง x คูณอยู่กับสองกำลัง y มันจะกลายเป็นสองกำลัง x บวก y ใช่ไหมครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นกฎข้อหนึ่งของเลขยกกำลังก็คือถ้าเรามีเลขยกกำลังและเป็นฐานเดียวกันเนี่ย พอเอามาคูณกันปุ๊บเลขยกกำลังก็จะมาบวกกันเลย ดังนั้น สองกำลัง x คูณกับสองกำลัง y ก็จะเป็นสองกำลัง x บวก y ใช่ไหมครับ แล้วมันเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสี่ส่วนห้าคูณอยู่กับห้าส่วนหกใช่ไหมครับ อ่าจะเท่ากับสองส่วนสามนั่นเองใช่ไหมห้าตัดกับห้า สี่กับหกตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือสองส่วนสาม ทีนี้ เราได้สองกำลัง x บวก y แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า โจทย์เขาต้องการ z ด้วยดังนั้นเราก็ต้องเอามาคูณกับ สองยกกำลัง z นะครับ ก็จะกลายเป็นสองกำลัง x บวก y บวก z นั่นเองเท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับสองส่วนสามอ่าตัวนี้คือสองส่วนสามใช่ไหมคูณอยู่กับอะไร คูณอยู่กับ เก้าส่วนสิบ ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามตัดเก้าเป็นสาม สองตัดสิบเป็นห้าออกมาเป็นสามส่วนห้า อ่าสุดท้ายตอนนี้เราก็ได้ว่าสองยกกำลัง x บวก y บวก z เท่ากับสามส่วนห้า แต่น้องๆครับโจทย์ถามอะไรโจทย์ถาม x บวก สอง y บวก z ใช่ไหม ดังนั้นเราควรจะทำเลขยกกำลังตรงนี้เนี่ย เนี่ยไอตัวเนี้ยสามตัวนี้เนี่ยให้มันไปเป็นเหมือนกับรูปนี้นั่นเองก็คือเพิ่ม y เข้าไปอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ดังนั้น เราก็จะเอาสอง ยกกำลัง x บวก y บวก z มาคูณกับสองกำลัง y อีกทีหนึ่ง เพื่อจะได้เพิ่มเป็นสองกำลัง x บวก สอง y บวก z นั่นเองนะครับ อ่า งั้นเรามาดูซิ เมื่อกี้สองกำลัง x บวก y บวก z ได้เท่าไหร่นะ สามส่วนห้า แล้วสองกำลัง y คือเท่าไหร่ครับ ห้าส่วนหกดังนั้นพอมาคูณกันปุ๊บห้าก็ตัดกับห้า สามก็ตัดกับหกเป็นสองใช่ไหมครับ ก็เลยได้เป็นหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นก็เลยได้ว่าสองยกกำลัง x บวก สอง y บวก z เท่ากับหนึ่งส่วนสองนั่นเอง อืม ทีนี้หนึ่งส่วนสองเนี่ยมันคือสองยกกำลังอะไรครับ มันคือสองยกกำลังติดลบหนึ่งนั่นเอง เพราะว่าเลขยกกำลังเนี่ย ถ้ายกกำลังติดลบปุ๊บมันจะกลายเป็นเศษส่วนนะครับ ก็คือหนึ่งส่วนสอง เราก็เลยได้ว่าสองยกกำลังก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยเท่ากับสองยกกำลังลบหนึ่ง อืม ก็เลยได้ว่าเมื่อฐานเป็นตัวเดียวกันแล้วเนี่ย จะได้ว่าเลขยกกำลังเนี่ย ก็ต้องเป็นตัวเดียวกันด้วยใช่ไหมครับ ก็เลยได้ว่า x บวก สอง y บวก z เท่ากับลบหนึ่งเลย อ่า ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ลบหนึ่ง ข้อคอควายนั่นเอง อ่า ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ ค่อยๆคูณด้วยกัน คูณกันไปเรื่อยๆ คูณไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนจากเลขชี้กำลังให้กลายเป็นคำถามของที่โจทย์ต้องการพอดีเป๊ะเลย ทีนี้พี่อยากจะเสริมเรื่องเลขยกกำลังหน่อยนะครับ เลขยกกำลังเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเขียนในรูปนี้ a ยกกำลัง b ใช่ไหมครับ โดยเขาเรียก a ว่าอะไร เขาเรียก a ว่าฐาน แล้วเขาเรียก b ว่าอะไรครับ เรียกว่าเลขชี้กำลังนั่นเอง เลขชี้กำลัง ทีนี้ a ยกกำลัง b ก็เลยเป็นในรูปนี้นั่นเองใช่ไหมครับ ก็มีสมบัติอยู่ สมบัตินี้ก็เช่น อ่ะอย่าเพิ่งนะครับ a ยกกำลัง b พี่ขออธิบายก่อนว่า a ยกกำลัง b คืออะไร a ยกกำลัง b เนี่ยคือการที่ a คูณกับ a คูณกับ a คูณไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดกี่ตัว ทั้งหมด b ตัวนั่นเองนะครับ อ่า คือ a คูณกันทั้งหมด b ตัว เขาเรียกว่า a ยกกำลัง b ทีนี้ก็มีกฎของเรื่องเลขยกกำลังอยู่นะครับ ก็คือถ้า a กำลัง m คูณอยู่กับ a กำลัง n ก็จะได้คำตอบเป็น a ยกกำลัง m บวก n เลย อ่า เหมือนกับที่เมื่อกี้พี่เฉลยไปนะครับ ก็คือถ้าเลขยกกำลังมาคูณกันเนี่ย มันจะเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวกกันเลย แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเอามาหารกัน น้องๆคิดว่ามันตรงกันข้ามมันจะกลายเป็นอะไรครับ มันจะกลายเป็นลบนั่นเอง ก็คือกลายเป็น a ยกกำลัง m ลบ n นะครับ อืม นี่ก็เป็นกฎหลักสองข้อของเรื่องเลขยกกำลังนะครับ ต้องจำให้ได้นะครับ สำคัญ ทีนี้มาดูกฎต่อมา อันนี้ก็เป็นกฎการกระจายนะครับ ก็คือ a b คูณกันอยู่ แล้วมายกกำลัง n เราสามารถกระจาย n เข้าไปเป็น a ยกกำลัง n คูณอยู่กับ b ยกกำลัง n นะครับ อ่าทีนี้มาดู กฎที่สำคัญเหมือนกันนะครับก็คือ a ยกกำลังศูนย์เนี่ย จะเท่ากับหนึ่ง เสมอ เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ อ่าไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ศูนย์เนี่ยจะยกกำลังศูนย์แล้วเป็นหนึ่งเสมอ จะเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งพัน ห้าร้อยอะไรพวกนี้เนี่ยพอกำลังสองกำลังศูนย์ปุ๊บก็กลายเป็นหนึ่งทั้งนั้นเลยเข้าใจไหมครับ อ่าทีนี้ทำไมเขาถึงไม่ให้ a เท่ากับศูนย์ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าศูนย์ยกกำลังศูนย์แล้วเนี่ย น้องๆทราบไหมครับว่าศูนย์ยกกำลังศูนย์คืออะไร ศูนย์ยกกำลังศูนย์เนี่ยเขาพูดเขาจะเรียกว่าไม่มีนิยามนะครับหรือว่าไม่นิยามนั่นเองในทางคณิตศาสตร์เพราะว่ามันหาค่าไม่ได้ ศูนย์คูณกันศูนย์ครั้งมันเหมือนมันนิยามไม่ได้นะครับ อืมทีนี้มาดู ถ้าเป็น a ยกกำลัง m อยู่แล้วเรามา ยกกำลัง n อีกทีหนึ่ง เราสามารถเอามารวมกันได้เลยเป็น a ยกกำลัง m คูณอยู่กับ n นะครับ a ยกกำลัง mn นั่นเอง หรือว่าถ้าเป็น a ส่วน b แล้วยกกำลัง n อยู่ เราก็สามารถกระจายเข้าไปนะครับเป็น a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n แต่ว่า b ต้องห้ามเท่ากับศูนย์นะครับเพราะว่ามันเป็นเศษส่วนใช่ไหมส่วนต้องห้ามเท่ากับศูนย์ไม่งั้นมันจะไม่นิยามอีกเช่นเคย แล้วก็ กฎข้อนี้ก็สำคัญนะครับเมื่อเลขยกกำลังเป็นเลขติดลบนั่นเอง เราจะได้ว่า a ยกกำลังลบ n เนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n อ่ามันจะกลายเป็นเศษส่วนเลยนะครับ เมื่อไร เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ นะครับ แล้วก็ในทางกลับกันนะครับถ้าเป็นหนึ่งส่วน a ยกกำลังลบ n ล่ะ อ่าตัวติดลบไปอยู่ที่เศษส่วนแล้วมันก็สามารถ กลับมาเป็น a ยกกำลัง n แทนได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ของ เลขยกกำลังที่ติดลบนั่นเอง ก็จบข้อหกนะครับ